เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับ กลยุทธ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ถ้าหากจังหวะไม่ได้ทุกอย่างอาจเสียหมดเลย สวัสดีครับ ผม Puttimet Trader ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญที่มากกว่ากลยุทธ์นั่นก็คือจังหวะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกการเทรดของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันชนะง่ายมากเลยนะ แต่บางครั้งเนี่ยมันแพ้ง่ายมากเลย มันไม่ใช่เพราะว่ากลยุทธ์เราไม่ดีครับ ไม่ว่าเราจะเรียนกลยุทธ์อะไรมาต่างนานามาเนี่ย สุดท้ายครับมันจะแพ้เพราะว่าจังหวะเราไม่ถูกจุดแค่นั้นเองครับ คือมันง่ายมากๆคำถามคือแล้วจังหวะคืออะไร จังหวะนะครับก็คือจะเป็นช่วงที่แบบตลาดมีการวิ่งมี movement และผมกล้าพูดเลยว่าจังหวะและเวลาสำคัญมากสำหรับการเทรดครับทำไมถึงสำคัญสำหรับการเทรด ผมจะบอกงี้ครับ จังหวะคือบริบทของตลาด หมายความว่าไง หมายความว่าตลาดเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมในการทำอะไรบางอย่าง ให้เราได้เห็นใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มันทำเนี่ยมันจะสร้างจังหวะการเทรด หน้าที่ของเราครับคือรอและตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดในวันนี้คุณกำลังเทรดเทคนิค break out อยู่ คุณรู้ว่าตอนเนี้ยเมื่อมันเบรกมาแล้วนะ จังหวะเนี้ยต้องมาแน่นอน แต่ถ้าหากว่าคุณไปเทรดตอนที่ตลาดเงียบ อาจจะกลายเป็น false break ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวอย่างกราฟจริงกันเลยครับป่ะ let's go ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้ากราฟเทรดจริงกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ สังเกตดูไหมครับว่า movement ของตลาดเนี่ยมันจะมีแค่ 2 ทางไม่ขึ้น ก็ลงจริงไหม มันมีแค่นี้นะครับ แต่ทีนี้สังเกตดูนะครับว่าทำไมช่วงเนี้ยถึงลงทำไมช่วงเนี้ยเวลามันขึ้นเนี่ยใช้เวลาสั้นมากๆทำไมช่วงนี้มันถึงเป็น sideway ผมจะบอกก่อน ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ตลาดลอนดอนเปิด ถ้าผมคิดไม่ผิดเลยนะ จะอยู่ในช่วงประมาณบ่ายโมง เห็นไหม ไปจนถึงประมาณสัก2 ทุ่ม เนี่ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ตลาดวิ่งนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงยาวมาเลยนะ กราฟอาจจะกว้างหน่อยนะครับ เราอาจจะมาดูในส่วนของตัวที่เป็น สั้นๆเล็กๆนะฮะ อย่างเช่น โอเค เราดูง่ายๆนะครับ อย่างเช่นชุดนี้แล้วกันนะครับ วันนี้เนาะ อย่างตอนช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ เห็นไหมครับว่าโมเมนต์ตลาดเนี่ยมันไต่ขึ้นมามากเลยจริงไหม แล้วสักพักหนึ่งนะครับ ภายในวันนี้มันก็ sideway นะครับ อย่าว่าแต่คู่ทองคำเลยครับ ดูคู่อื่นก็ได้นะฮะ อย่างคู่ EJ นะฮะ สังเกตดูไหมครับว่าในช่วงประมาณสัก3 ทุ่มเนี่ยเย็นๆเนี่ย เห็นไหมครับว่าช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนจอกราฟก่อน ขออนุญาตเปลี่ยนจอกราฟแล้วกันนะ ขอดู1 ชั่วโมง สังเกตดูไหมครับว่าช่วง1 ชั่วโมงเนี้ย นะ โอเคเนี่ยสังเกตดูง่ายๆแค่นี้เลยครับ ตั้งแต่ 10 โมงเห็นไหม ตลาด EJ เนี่ยจะเป็นตลาดตอนของเอเชียเนาะจะเป็นช่วงเช้าไปจนถึงบ่ายนะครับ สังเกตดูไหมครับว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยถึงบ่ายมาถึงแท่งนี้ ตลาดมีความรวดเร็วในการที่จะ up เป็น uptrend นะฮะแต่กลับกันนะครับพอหลังจากตกเย็นเป็นต้นมานะครับ ตลาดยังคงความ sideway ไม่ได้วิ่งสับไปสับมานะครับ เห็นไหมฮะว่านี่แหละครับก็คือจังหวะและเวลาในช่วงการเทรดนะครับ ถ้าหากว่าตอนนี้เราเนี่ยเข้าเทรดในช่วงที่เป็นแบบช่วงเย็นน่ะสังเกตดูไหมครับว่ามันเป็น sideway เนาะแต่ถ้าหากว่าตอนเนี้ยเราอะเข้าเทรดช่วงตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่ตลาดเปิด 8 โมงเช้า 9 โมงเช้านะครับ buy มาอย่างเดียวกดขาขึ้นอย่างเดียวนะครับ กดตรงไหนยังไงก็ชนะ เห็นไหมแค่นี้เองครับ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของข้อสำคัญระหว่างจังหวะการเทรดและเวลาที่มากกว่ากลยุทธ์นั่นเอง เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้รู้จักจังหวะการเทรดแล้ว ง่ายใช่ไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องดูแค่กราฟอย่างเดียวนะ เราจำเป็นต้องดูว่าช่วงที่เราเทรดเนี่ยจังหวะเราเนี่ยมันได้ไหม เวลามันใช่ไหม อย่าเปิดให้กราฟอย่างเดียวครับ เราอาจจะเสียเทรดได้ ถ้าหากว่าใครที่ต้องการอยากรู้จังหวะแบบนี้สไลด์ดีแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันมานะครับ และที่สำคัญกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารแบบนี้อีก แต่ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะเข้ากลุ่ม community ของเรานะครับ ทางใต้คลิปนี้มี Discord อยู่นะครับถ้าหากว่าใครยังไม่มีบัญชี IQ Option ทุกท่านสามารถที่จะเปิดได้ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านมากครับ และพบกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย